สวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับมัมเนาะ พบกันตอนกลางคืนนะคะ โควิดทำให้มันจะเป็นจิตตกแล้ว มัมจะเป็นจิตตกวันนี้มัมจะมาชวนทุกคนดื่มนมก่อนนอน นี่เป็นนมเพียงแค่หนึ่งในสองชนิดที่มัมกินได้ ก็คือยาคูเนาะ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นนมอัลมอนด์ที่เหลือมัมแพ้หมดเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่มากินธรรมดานะ มัมเคยเจอสูตรว่า เอ้ย นมถ้าจะกินกลางคืนให้มันได้ feel เนี่ย มันควรจะผสมสิ่งนี้ด้วยเห็นไหม เขาบอกว่าเป็นรสนี้ มัมก็เลยอยากรู้ว่า เอ้ย รสเนี้ยถ้ามันผสมกันแล้วอะรสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันเนี้ยเราลองจะมาผสมดูแล้วแบบมัมจะชิมให้ดูว่า เอ้ย รสชาติมันใช้ได้ไหม มันส่งผลอะไรกับชีวิตไหม มามา เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ ปกติมัมไม่ใช่ขี้เมานะ แต่วันนี้จะลองทำแล้วก็เทสให้ทุกคนดู เริ่มต้นเลยเนาะ เริ่มต้นจากส่วนผสมแรกนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เราไม่ได้มาโฆษณา เราปิดยี่ห้อก่อนเนาะ เราปิดยี่ห้อก่อน ก็จะเป็นน้ำใสๆขวดเขียวๆเนาะ เป็นน้ำใสๆขวดเขียวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นยาคู อันนี้โฆษณาได้ ใครๆก็กินกินตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เราก็กิน อีกอย่างที่ทำให้มันหวานขึ้นกินง่ายขึ้นคล่องคอขึ้นก็คือ Sprite หรือว่าน้ำอัดลม มา เรามาลองดูกันนะคะ อันดับแรกเลยอ่ะ โอเค อุ้ย ปกติแล้วถ้าอยู่กับผู้ชายจะแบบ เอ้ย เปิดไม่ได้ มือไม้อ่อน อะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้ลองเปิดเองดูนะคะ ปริมาณแล้วแต่ชอบ ถ้าเป็นคนขี้อ่ะแบบคออ่อนก็ใส่น้อยหน่อย ถ้ายังมัมก็ต้องแบบเบานิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคนคออ่อนนะคะ คออ่อน อ่ะพอเติมลงไปน้ำสีเขียวลงไปทีนี้ค่ะ ตามด้วยอะไรดี ตามด้วยสไปซ์ค่ะ อ้าตายแล้ว ฟูค่ะ ฟูทีนี้ ฟูเหมือนใคร ฟูเหมือนมัมนั่นเองนะคะ เติมสไปซ์ลงไปค่ะ เอาแค่แบบพอให้หวานหวานให้รู้สึกพอเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยอะไร อุ้ยตายแล้วขออนุญาตเช็ดมือก่อนนะคะ เลอะเทอะไปหมดเลยเนาะ อุ้ยสไปซ์ลืมไปว่าเราเขย่ามาตลอดทางนะคะ เขย่าตั้งแต่ตรงไหนปากทางเข้าบ้านนี่เองนะคะ ขาดไม่ได้เอามาลองยาคู ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดขวดนะคะอ่ะเสร็จแล้วคนค่ะ คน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 ให้มันเข้ากันอ่ะทีนี้ค่ะ เราจะคนธรรมดา เอาก็ไม่ใช่มัมสิ จะกินแบบโอ้ยกขึ้นเลย เราต้องมีแก้วพิเศษเนาะ มันต้องมีแก้วพิเศษสำหรับมันคนอย่างมัมจะกินนมทานนมในตอนกลางคืน นี่ เราต้องมีแก้วที่เข้ากันนะคะ คุณค่าที่คู่ควรกับมัม น้ำแข็งเป็นก้อนกลมๆ ก้อนธรรมดาก็ไม่ได้ เราไม่หาซื้อนะ เราทำเองด้วยยุคโควิดยุคนี้ เอามาลองดูสิว่า เอ้ย เราชงแล้วรสชาตินี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดื่มนมกันตอนกลางคืนดีกว่า อู้ ลองดูสิ อืม หอมมาก หอมยาคู รสชาติใช้ได้เลย ถ้าใครชอบเอ่อแบบเป็นคอแบบคอแข็งๆหน่อยก็อาจจะเติม น้ำเขียวๆยี่ห้อนี้เนาะลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็กับยาคูลท์เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ทิ้งท้ายได้ว่าก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมดื่มนมนะคะ บ๊ายบาย